กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจะกัมมัง อสัญจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษอโหสิกรรม ให้เป็นอภัยทาน ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวร จองกรรม ต่อกันและกันเลย กรรมใดที่ใครทำกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมด ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน ขอให้มีสิ่งดลใจ ให้เขาเหล่านั้นกลับมีจิตใจเมตตา เป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป อุกาสาอัจจโยโนพันเต อัจจขมา ยะถาพาเล ยะถามูลเห ยะถาอกุศเลเยมะ ยังกะรัมหา เอวังพันเต อัจจโยโน ปฏิคันหถา อายะติง สังวเรยยามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรม ที่ได้กระทำความผิด พูดผิด คิดผิด ด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธพระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ลบหลู่เทพธงองค์เทพ และองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ พระเพิง พระพาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกรธจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละอายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทา ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ไปขยายใส่ความ ให้ผู้อื่นเข้าใจผิด คิดคดทรยศ หักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทุกท่าน วิบากกรรมอันใด ที่ข้าพเจ้า เคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าเหล่าเซียน พระองค์ใด พูดผีปีศาจ อสูรกาย ผีสางนางไม้ ทั้งที่แก้บน